พอเรามาถึงแปลงนานะพี่อย่างแรกที่อยากจะให้พี่ทำแล้วก็ให้พี่เป็นคนทำแล้วก็ตรวจสอบก็คือการกางแขนแล้วก็ล็อกแขนอยากจะให้ทำด้วยตัวเองอ่ะคือถ้ามีลูกน้องไปเนี่ยให้ลูกน้องเตรียมอย่างอื่นพี่ดูตัวลำเองแล้วก็ให้มั่นใจว่า พวกตัวล็อกพวกนี้ได้ล็อกเรียบร้อยเพราะว่า ถ้าตัวล็อกแขนเนี่ยมันไม่ได้ถูกล็อกอย่างถูกต้องเนี่ย เวลามันบินขึ้นมามันจะพับเข้ามาตีตัวเองนะครับมันก็จะมีแขนหน้าแขนหลังเนี่ยพี่ละยกอันนี้ได้เลยครับยกตัวนี้ขึ้นครับแล้วก็เอาตัวล็อกเนี่ยดันเข้ามา ครับแล้วก็ขันล็อกจนถึงขีดสีขาวครับมันจะตึงมือพอดีครับครับด้านข้างของตัวลำครับเราจะกางแขนบนก่อนครับนี่เราก็ดันแขนออกไป จุดนี้คือจุด calibration point เราดึงพิกัดกลับมา3เมตรแล้วให้ดาวเนี่ยมันมาทับที่เดิม เพราะฉะนั้นการฉีดพ่นมันจะเท่าเดิม 100% เลยที่เขาบอกว่าบางคนใช้แล้วบอกว่า DJI โดรนมันไม่แม่นบินไปแล้วมันไหลออกนอกแปลงไปเนี่ยเพราะไม่ได้สอบเทียบพิกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยการสอบเทียบพิกัดเนี่ยสำคัญยกตัวอย่างถ้าเราลืมสอบเทียบพิกัดจะเกิดอะไรขึ้นมันไม่ชนหรอกครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแทนที่มันจะพอดีเหมือนเดิม มันก็จะเลื่อนออกไปมากน้อยแล้วแต่จังหวะของที่เขารับดาวเทียมเพี้ยนออกไปเนี่ยสมมุติว่าเราเคยทำแปลงแค่นี้แล้วมันเกิดเพี้ยนไปด้านซ้าย5เมตรเลื่อนไปด้านหน้า5เมตรสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเราปล่อยเขาออกไปปุ๊บเนี่ยแผนการบินเขาจะหนีออกจากที่เดิมถ้ามีต้นไม้เรดาร์เขาก็จะจับเจอต้นไม้แล้วมันก็จะติดพอติดปุ๊บเราก็ต้องมาแก้ติดปุ๊บเราก็ต้องมาแก้ทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นพอเราได้จุดสอบเทียบพิกัดแล้วเนี่ยครับพี่จะเห็นว่าการบินของเขาเนี่ยก็จะฉีดพ่นอยู่ในประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราจะทำการบินนะครับโดยการใช้ตัวลำวาดแผนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ละนะพอบินขึ้นมาเสร็จปุ๊บให้ได้ความสูงประมาณสัก3เมตร3เมตรครึ่งมันก็จะสูงนิดนึงแล้วก็ชิปกลับเข้าไปที่ตัวแปลงให้พี่มาจิ้มจุดแรกเนี่ยคือประมาณตรงนี้แล้วเพิ่ม waypoint แรกเสร็จปุ๊บเราก็จะบินลูดไปนู่นเลยจนถึงจุดที่2แล้วก็ไปเพิ่ม waypoint จุดที่2แล้วก็หมุนตัวแล้วก็ไปเพิ่ม waypoint จุดที่3จุดที่4เราจะได้สี่เหลี่ยมแล้ว เราก็สามารถทำงานได้เลย ใช้กล้องมองในการบินลายนี้ไปจนถึงปลายแปลงเลยครับพี่ ถ้าพี่ละเริ่มคุ้นเคยกับน้ำหนักของการควบคุมตัวลำเนี่ยสามารถดันสุดได้เลยครับเหมือนฮอเลย แล้วเราจะรู้ว่ามันเร็วแค่ไหน ตอนนี้มันเริ่มตกขวานะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปจับจุดตรงปลายอีกทีนึงครับ โอเคเบาครับเบาผ่อนโอเคครับนะเราจะรู้ได้ยังไงว่าละอองเนี่ยมันพอไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ให้ มันจะเป็นเมนูสำหรับเปิด ตัวกะปริมาณของน้ำยาที่มันจะ ลงสู่พื้นเห็นไหมครับ ตอนนี้ถ้าเราไปถึงจุดนั้นนะแล้วเราปักพิกัดเนี่ยมันจะเลย ก็ให้ถอยมาหน่อยนะครับ เนี่ยหรือไม่ก็ดูตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมครับพี่เลยเห็นไหมพี่เลยนะโอเคถอยมานิดนึงครับ ถอยมาให้ละอองสีเขียวเนี่ยมันโดนขอบ ต้นข้าวโพดต้นโอเคพอแล้วครับ นะได้แล้วเห็นไหมได้แล้วนะขอบตรงนี้ได้แล้วนะครับแต่ตรงนี้ก็กลายเป็นว่าล้นถูกไหมครับล้นไปที่ถนนแล้วก็ดึงเข้า พอดึงเข้าปุ๊บนะมันจะพอดีตรงนี้แล้วก็เดินหน้าหน่อยนึง โอเคเห็นไหมครับพี่ก็จะได้ละอองที่มันครอบคลุมตัวพื้นที่พี่ก็สามารถที่จะเพิ่มจุด waypoint C2 ได้เลยครับ
เพิ่ม waypoint สำเร็จแล้ว
โอเคแล้วพี่ก็หมุนตัวมาทางด้านซ้าย เพื่อที่จะไปจุดต่อจุดนู้นเลยครับ โอเคเดินหน้า สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือการสอบเทียบพิกัดนะครับพี่ประมาณตรงนี้คือจุดสอบเทียบพิกัดของเรานะครับพี่ก็ทำการกดปุ่มดาวที่เรียกว่า calibration point เขาจะบอกว่าจุดนี้คือจุดสอบเทียบพิกัดที่เราจะต้องเอาโดรนออกมาวางเพื่อที่จะทำการสอบเทียบพิกัดและปล่อยเขาออกไปทำงานในครั้งต่อไปพี่กดใช่
การสอบเทียบเสร็จสม
เรียบร้อยการสอบเทียบเสร็จสมบูรณ์นะครับพี่ก็มาดูแผนที่พี่ได้นะครับว่าแผนที่การทำงานมันเป็นแบบนี้นะครับพี่ก็กดเซฟก่อนเลยเพื่อที่จะไม่ให้ของแปลงมันหาย ของตัว T20 เนี่ยสูงสุดตามถังเขาเนี่ยคือ 20 ลิตรนะครับแต่ถ้าเราเติม 20 ลิตรบ่อยๆเนี่ยโหลดมันจะค่อนข้างสูง เราก็เลยแนะนำว่าที่เราจะใช้งานเขาเนี่ยคือไม่เกิน 16-17 ลิตร จะทำให้การใช้งานแบตเตอรี่การใช้งานพลังงานเนี่ยมันค่อนข้างสมดุลมันไม่สูงเกินไปถ้าเราใช้งานสูงเกินไปบ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้โดรนมันเสื่อมสภาพเร็วแบตเตอรี่เสื่อมสภาพเร็วตัว speed ตัวมอเตอร์เสื่อมสภาพเร็วเพราะเขาแบกน้ำหนักเยอะเกินไป นะครับเราจะใส่จนถึง max แค่นี้นะครับเพื่อที่จะได้จุดสมดุลในการใช้งานนะครับเราจะไม่เติมไปมากกว่านี้
ผมชื่อละครับผมปัจจุบันมีกิจการรถแมคโครแล้วก็ทำเกษตรกรครับส่วนแมคโครช่วงนี้ช่วงหน้าฝนก็งานก็ไม่ค่อยมีครับเลยมาลงทุนในการทำเกษตรกรครับปกติผมปลูกข้าวโพดกับมันสำปะหลังครับผมประมาณ200ไร่ครับผมได้ทดลองโดรน T20 เห็นการฉีดการทำงานดูมีประสิทธิภาพมากครับละอองกระจายทั่วสำหรับข้าวโพดผมคิดว่ามันทั่วถึงได้ดีครับเช้าตากฟ้าถ้าสนใจการพ่นของโดรน T20 ก็ใช้บริการของผมได้ทั้งข้าวโพดทั้งมันทั้งอ้อยครับผมเบอร์โทรติดต่อ 0870270271 ละครับผมได้ลองและติดใจครับ